สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องรายการไท้ดิ์ Official นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ห่างหายจากการทำคลิปมาประมาณเนิ่นนานมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ฉันไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยก็แบบ คือเราเล่นเกมใช่ไหมแล้วคือแบบว่า อืม ทุกคนติดตามช่องเราเพราะว่าหนึ่งนะคือเราเล่นเกมใช่ไหม พอเราลงคลิปเกมช่วงแรกๆอะคนดูเยอะมากติดตามเยอะมาก แล้วพอ เราทำคลิปเกมไม่ค่อยได้อ่ะ อืม เราก็เลยไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดี เพราะไม่มีคลิปเกมไง แล้วตอนนี้ครับเราก็จะมาลงหน้าเราเองฮะ <laughs> โอ้โหไปหนึ่ง โอเค เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเออคืออย่างนี้นะครับ พี่นะครับก็ทำคลิป YouTube มาประมาณสักเอ่อ เริ่มต้นโดยปีพุทธศักราชปีไหนนะ เอาดีครับช่องนี้พี่สร้างมาได้ประมาณห้าปี กว่าๆหรือหกปีป่ะ <laughs> พี่จำไม่ได้ พี่มีหลายช่องเหลือเกินฮะ แล้วก็ทุกช่องพี่จะเข้าไม่ได้หรือเป็นช่องนี้ เพราะว่าช่องอื่นพี่ลืมรหัสอะ อืม พี่ลืมรหัสพี่ก็เลยเข้าไม่ได้จ้ะ เออ แล้วพี่ก็เลยอยู่ช่องนี้มาประมาณห้าหกปีฮะ อืม ถ้าจำไม่ผิดนะนะ โอเค เราก็พอพี่ไม่ทำคลิปเกมใช่ไหมครับ พี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีอะ <laughs> เพราะคือถ้าลงหน้าตัวเองไป เอ๊ะ เราไม่ได้หล่อนี่ว่าก็ อืม ลงหน้าตัวเองไปคนก็จะไม่ดูกันนะมั้งเนาะ <laughs> เออหรือต้องเปลี่ยนทรงผมมาแบบทำรีวิวแบบเออ เปลี่ยนทรงผมกันครับ อืม เกาดีเกาใจครับเงี้ยเหรอเอ้ย ไม่ได้อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปไหมครับ ก็คือว่าเราจะอัดคลิปเล่นๆแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอาจริงพี่เล่น อาร์ วี ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยพี่แพ้บ่อยมากๆ ก็มันก็อ๋อมันเหนื่อยใจอะทุกคนเข้าใจว่าแบบอุ้ยเล่นแพ้ เล่นแพ้ เล่นแพ้อีกแล้ว เล่นแพ้อีกแล้ว เอาจริงครับ พี่ยอมรับตรงๆว่าพี่แพ้มา เคยแพ้สูงสุดเทียบติดๆเลยนะ ประมาณ หกเจ็ดตาติดกันนะครับทำให้พี่แบบอ่าหัวร้อนมากๆ <laughs> แล้วพอพี่หัวร้อนพี่ก็ อืมเลิกเล่นเกมฮะ แล้วก็ไปกินช็อกโกแลตนะครับ เออ ทุกคนจะเห็นพี่ไหมฮะเออ เห็นปะเห็นสิวไหมอันนี้คือสิว อันนี้คือพี่นอนดึก อันเนี้ยอืม พี่ทั้งนอนดึกทั้งกินช็อกโกแลต แล้วก็คือเข้าใจคำว่าคนเครียดไหมอ่ะ คือแบบพอพี่เครียดพี่ชอบกินช็อกโกแลตแล้วแบบว่าช็อกโกแลตเอยมาม่าเอยทำให้เห็นไหมหน้าพี่บวมครับ อืม หน้าพี่ก็คือบวมครับ แล้วก็อ่าดูแขนนี่เห็นไหมเออดูดิดูดิมีความอะไร ก็คือพี่บวมทั้งตัวฮะ เพราะว่าพี่กินเยอะ แล้วก็กินโซเดียมเยอะมากๆเลย แล้วตอนนี้พี่ก็จะมาคุมน้ำหนักกันนะครับ เพราะว่าคือ พี่อ้วนตั้งแต่ตอนปอ้วนมากๆเลยคือปห้าแต่เริ่มอ้วนตอนปสองปสองปสามคือเริ่มอ้วนละ เพราะว่าพี่กินไก่เยอะมากๆ พี่สามารถกินไก่คนเดียวหมดตัวได้เลยนะ อืมใช่ แล้วพี่อ้วนหนักสุดตอนนั้นถ้าพี่พี่จำได้นะประมาณเจ็ดสิบกว่า ตอนปห้านะเจ็ดสิบกว่าโลอะโอ้มมหนึ่งอะ start up เลยร้อยยี่สิบโอ้โหจุกๆเลยอะพี่กินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้อะแล้วคือตอนนี้พี่ก็น้ำหนักร้อยเออตอนนี้นะครับพี่ไท้ก็น้ำหนักร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยยี่สิบป่ะ ตอนนี้ลดมานิดนึงอะเหลือร้อยประมาณ อืมร้อยประมาณร้อยสิบกว่ากว่า เพราะว่า เออพี่ไม่รู้นะมันลดได้ไงอ่ะ คือพี่น่าจะคิดโอเค พี่รู้ละ เพราะว่าที่พี่น้ำหนักลดใช่ไหมครับ เพราะว่าคือพี่ไม่กินข้าวน้อง พี่เอาแต่นอน <laughs> คือแบบน้องเข้าใจคำ feel แบบว่าขี้เกียจไหมครับ อืม พี่เป็นประมาณนั้นอะอ๋อขี้เกียจกินข้าว ขี้เกียจกินน้ำ มันมีอย่างเดียวครับ คือนอนครับ แล้วจากนั้นนะครับ พี่ก็เริ่มรู้จักคุณครูคนหนึ่งฮะ อ่า ครูคนนั้นเปลี่ยนชีวิตพี่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ ขายของครับพี่เจคุณครูคนนี้เขาชื่อว่า เออทักษยาอะไรสักอย่างแหละ แล้วเขาทำให้พี่แบบว่า เออขายของเก่งมากๆ มันมีช่วงหนึ่งพี่หาเงินได้ประมาณ หลักพันอยู่เด้อ <laughs> ก็ประมาณพันกว่าบาทครับ หนึ่งพัน พันห้าอะไรประมาณเนี้ย อืมทำให้พี่รู้จัก ก็คือถ้ามีเงินนะพี่แบบถ้าสมมติว่าเวลาทำงานอะอาจจะเลือกตังค์ใช่ไหม อันไหนให้ตังค์เยอะเราก็เลือกอันนั้นถูกปะอืม พี่ก็เลือกแบบนั้นแหละ เพราะว่าเวลาพี่ดูงานใช่ไหมพี่แบบเฮ้ย งานนี้มันคุ้มแน่นอนเปล่าวะอะไรแบบนั้นอ่ะสมมติอะเราไปทำงานทำงานวันละสามร้อยกับอีกที่หนึ่งเขาให้เราสี่ร้อยเราก็เลือกสี่ร้อยใช่ไหมล่ะโอ้โหกินกันมันหอมหวน <laughs> แต่ก็ อืม ใช่ พี่แต่ตอนนี้พี่ก็รู้สึกว่า ถ้าเรามีโอกาสได้เงินสูง เราก็จะเลือกอันนั้น อ่า อันนี้อันนี้คือข้อคิดของพี่นะที่ได้จากการขายของ อืม เอ่อ ส่วนมสองนะ พี่ก็ โดน ไม่ใช่โดนสิ พี่ก็เลิกขายของนะครับ เพราะว่าจะกลายเป็นช่วงยุคโควิดมสองมสามไม่ได้เข้าค่ายด้วยฮะ เพราะเป็นช่วงยุคโควิดหมดเลยครับมสี่โอ้มสี่พี่ ชอบอยู่นะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยครับ แล้วก็เรียนกับ Teacher Angelo นะฮะ ก็คือแบบว่า oh my god พี่ เรียนไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อังกฤษพี่ไม่รู้เรื่องเลยครับจริงๆ ณ ปัจจุบันตอนนี้ปมหกพี่ก็ยังไม่รู้เรื่องอังกฤษอยู่เลยอะ เออ ตอนนี้มหกเทอมหนึ่งอยู่อ๋อ นะครับ ตอนมหกเทอมหนึ่งตอนนี้ส่วนสูงก็ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเท่าเดิม แต่ว่าน้ำหนัก แปรผันครับ ก็คือ จากร้อยสิบร้อยสิบห้าตอนนี้เป็นร้อยสิบหกครับ อ่า มันขึ้นมาครับทุกคน เพราะว่า พี่กินเยอะนั่นเองครับ เอาจริงพี่ก็พยายามแบบ save ตัวเองเพราะว่าคือพี่เข้าใจนะ คือพอพี่อ้วนใช่ไหมครับ พี่เป็นคนอ้วนแล้ว พี่กินที่เยอะด้วยแหละ อ่า เวลาไปทัศนศึกษาอย่างเงี้ย พี่ก็รู้สึก เขินนะ คือแบบ เขาจับคู่กันนั่งใช่ปะ แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนต่างๆนะเขาก็จับคู่มีเพื่อนเขาแหละแล้วพี่ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ตอนเด็กๆอะนะ พี่ก็จะมาชอบนั่งริมหน้าต่างอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าหนึ่งนะคือ เขาลุกออกยาก <laughs> พี่ก็เลยต้องนั่งริมหน้าต่างเข้าใจปะ แล้วตัวพี่ใหญ่พี่แบบอืมนั่งเบียดเบียดอะไรประมาณเนี้ย พี่กลัวรู้สึก พี่เคยโดนแบบว่าโอ้ยต้นเก็บค่าที่สองครั้งสองที่ละมั้งอะไรประมาณเนี้ยเออ พี่ก็เลยจะ โอ้โหกูอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่แล้ว คือมันรู้สึกผิดมากๆเลยนะทุกคนครับ พี่ตัวใหญ่ไง เนี่ยดูดิ เห็นปะ ตัวพี่มันใหญ่แต่ว่า ดูดิพี่สูงมั้งมันก็เลยดูไม่ค่อย อืม มันก็ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่อยู่ <laughs> โอเคครับ แล้ว เหตุการณ์ครั้งนั้นคือตอนช่วงป หก นะครับ เออป หก ว่ะ เออปอะไรวะพี่ลืมละ นะ แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่พี่จำไม่ลืมเลยนะ เพราะว่าพี่ไม่อยากอ้วนนะทุกคน ตอนนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ พี่อยากผอมมากๆครับ ใครมีทริคดีๆในการลดน้ำหนักนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คือแบบว่า ถ้าพี่ผอมไปได้นะครับ พี่จะ อืม จะ ให้รางวัลนะครับ <laughs> พูดเล่น ถ้าพี่ผอมนะครับ พี่จะ กลับมาทำคลิปแบบเยอะๆเลยนะครับ โอ้ ถ้าพี่ผอมพี่อาจจะไปแบบอืม เป็นดาราหรือเปล่านะ โอ้โหแต่หน้าตาเราคงเป็นดาราไม่ได้ <laughs> เพราะว่าหน้าตาเรามันไม่ดีเท่าไหร่ บ๊ายบายนะจ๊ะ อย่างเงี้ยเหรอซูบิน จุ้มไหมยอก ไม่ไม่ใช่